สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงนี้นะคะ วิเคราะห์ได้เป็นตัวร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบน ประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกียค่ะ ซึ่งตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่อยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนแนวโน้มจะเคลื่อนออกไปทางด้านประเทศเมียนมามากขึ้นนะคะ ลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ส่วนภาคอื่นๆจะมีฝนเป็นช่วงบ่ายค่ำค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกของประเทศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมไปถึงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ วันพรุ่งนี้ฝนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแนวโน้มลดลงนะคะ แต่ด้านรับมรสุมไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคใต้ ภาคกลาง หรือแม้กระทั่งภาคเหนือ รวมไปถึงชายฝั่งของภาคตะวันออก ยังคงมีโอกาสมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมในช่วงนี้นะคะ บริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกันค่ะ แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในทะเล คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือยังต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มหาสารคาม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีโอกาสมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ ส่วนการเดินเรือนะคะ ยังคงเน้นบริเวณการเดินเรือที่มีฝนฟ้าคะนองที่ยังต้องหลีกเลี่ยงในระยะนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ